ดวงรายวันคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ หลายๆคนนะคะ ต้องอดทนนะคะ กับการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะ ระวังปัญหาด้านสุขภาพนะคะ ของตัวเองหรือไม่ก็คนในครอบครัวนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า จะมีคนมาหาที่บ้าน มีเพื่อนเก่าๆนะคะ มาหาช่วงนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ มีเรื่องกังวลใจ มีเรื่องคิดหนักคิดมากนะคะ ระวังปวดหัวไมเกรนนะคะ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ นอนไม่ค่อยหลับคิดมากนะคะ มีเรื่องให้คิดค่อนข้างเยอะนะคะ การงานค่อนข้างดี การงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคพอสมควรนะคะ แต่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ คุณจะผ่านไปได้ถ้าใครมีปัญหาระวังเรื่องของสุขภาพแค่นั้นนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีเขียว สีแดง สีฟ้า ให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เจ็ด หก เจ็ด หก สี่ นะคะ เจ็ด หก สี่ แล้วก็ เจ็ด หก เจ็ด นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ